ประเทศอินเดียนะก็มีอยู่หลายรัฐนะส่วนรัฐพิหารก็คือสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ประทับอยู่ไม่ใช่น้อยเพราะมีตั้งพวกปาตลีบุตรพวกไพศาลีพวกราชคฤห์พวกนาลันทาเป็นต้นเนี่ยนะก็มีแถวนั้นนะพันตอนนี้ก็เหลืออะไรบ้างก็เหลือแต่ซาก นะเหลือแต่ซากแล้วถามว่าเอาที่นั่นมีพระภิกษุไหมมีคณะสงฆ์ไทยอ่ะนะพระภิกษุไทยพระภิกษุชาวศรีลังกาชาวพม่าชาวหลายๆประเทศไปอยู่ที่นั่นบอกไปเรียนอะไรไปเรียนปรัชญา ไปเรียนปรัชญาไปเรียนภาษาเท่านั้นไม่ได้ไปเรียนอริยสัจอะไร เพราะฉะนั้นในลักษณะตัวที่เป็นคำสอนก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปบ้านเราเมืองเราถ้าไม่มีการศึกษาอริยสัจให้เพียงพอเนี่ยนะต่อไปเราจะต่างอะไรจากที่นั่น จะต่างอะไรจากณแว่นแคว้นแห่งนั้นเพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความรู้เป็นความเข้าใจถ้าไม่มีความเข้าใจก็ไม่มีพระพุทธศาสนา เพราะแม้กระทั่งสรณังคัจฉามิพุทธมามกะผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า เอาตรงไหนเป็นประมาณเอาที่พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิเอาตรงไหนเอาที่ความเข้าใจถ้ามีความเข้าใจเรียกว่านับถือถ้าไม่เข้าใจเรียกว่าไม่นับถือถ้าเข้าใจเท่าไหร่ก็นับถือเท่านั้นจะเสื่อมจะเจริญก็ดูที่ความเข้าใจว่าเรามีความเข้าใจในพระพุทธคุณขนาดไหนเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขนาดไหนเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์เอามาบอกเอามาสอนมาแต่งตั้งบัญญัติเปิดเผยอย่างไร แล้วถามใจเราอีกทีหนึ่งว่าแล้วเราต้องการสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือ เราต้องการจริงๆไหม